สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นคลิปเปิดห้องน้ำนะคะ แล้วก็มาทำเออเป็น night routine ให้ดูด้วย จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังแบบไม่ได้ night มากไม่ได้มืดมากอะไรเท่าไหร่เพราะว่าถ้าถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยแต่มันไม่มีแสงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเย็นแล้วล่ะประมาณห้าโมงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เออคุณแม่เคยบอกว่าคนท้องห้ามอาบน้ำดึกคือทุกวันแม่ก็จะไล่ไปอาบน้ำเร็วมากคือห้าหกโมงอะไรเงี้ยก็ก็ต้องมาอาบน้ำแล้ว เป็นความเชื่อของคนโบราณอะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบเมื่อก่อนแบบสมัยโบราณอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวไปอาบน้ำกลางคืนแล้วมีอันตรายอันตรายอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะอ่ะโอเคแล้วก็มาอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเปิดห้องน้ำให้ดูด้วยนะ คือตอนนี้เราย้ายมาใช้เป็นห้องน้ำเล็กนะคะ คือห้องน้ำเล็กอะก็เพิ่งได้มาใช้สักพักหนึ่งตั้งแต่ที่เริ่มท้องอย่างทุกคนรู้ว่าห้องน้ำใหญ่อะมันเป็นอาบน้ำใช่ป่ะแล้วเราไม่อยากก้าวข้ามไปข้ามมานะคะ เดี๋ยวลื่นล้มหรืออะไรเงี้ยขนาดไม่ท้องอะก็คือลื่นไปแล้วหลายรอบ เดี๋ยวตอนนี้จะทำต่อเติมบ้านใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเตรียมรับสมาชิกใหม่ในบ้านเนาะแล้วก็เออเราจะทุบห้องน้ำห้องนั้นเอาอ่างออกนะคะ <laughs> ทุกคนการต่อเติมบ้านของเราเป็นอะไรที่แบบบานปลายมากนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีนึง วันนี้เดี๋ยวมาเปิดห้องน้ำให้ดูก่อนนะว่า ห้องน้ำห้องนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราใช้แบบคนเดียวเลย ไม่มีของแฟนมาปะปนแล้วนะคะ เป็นแบบเอ่อพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยวคุณแม่ขอเริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่เป็นอ่างล้างหน้านะทุกคน คุณตอนนี้คือแบบตัวจะแตกแล้วไม่ไหว <laughs> เสื้อที่เคยใส่ได้นี่ก็คือตึงมากแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหมู่มวลสกินแคร์ที่ใช้อยู่บ่อยๆนะ ปัจจุบันนี้นะคะ และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกเอ่อล้างหน้า พวกแบบของเปียกต่างๆอะไรอย่างงี้ <laughs> เรียกว่าของเปียก อ่ะก็จะมีอันนี้เป็น cleansing นะคะของ Nivea เนาะ แล้วก็จะมีโฟมล้างหน้าที่ล้างคอนแทคเลนส์น้ำเกลือ มียาสีฟันแปรงสีฟันที่ล้างหน้า เครื่องล้างหน้านะคะ มีแป้งด้วย <laughs> แป้งไม่ถือเป็นของเปียกแต่ว่าอ่ะมันกระปุกมันใหญ่ก็เลยไว้ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมอ่างล้างหน้าค่ะทุกคน ของแบบมินิมอลไหมมีเท่านี้ ส่วนตรงนี้นะคะ เปิดม่านห้องน้ำมาอันนี้คนเป็นเอ่อพวกสบู่แชมพูนะคะ ที่ใช้อยู่ประจำวันนี่แหละเนาะ ก็มาดูสบู่ก่อน นี่มีของ ด็อกเตอร์ Bronner's นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบเหมือน oil ธรรมชาติอะเขาบอกว่าเอาไว้แบบล้างจานได้ อาบน้ำหมา อาบน้ำแมวได้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันสารพัดประโยชน์มากเลย คนท้องอะไรอย่างงี้ใช้ได้นะคะ มันไม่มีพวกเคมีเนาะ แล้วก็อันนี้สบู่ ดี ดี ซี นะคะ เป็นแบบเอ่อช่วงนี้เป็นสิวที่หลังอะไรอย่างงี้ เออ มันท้องแล้วมันก็ขึ้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อาวิยองนะคะ สบู่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็สบู่ก้อน แล้วก็อันนี้อ่าเป็นสครับตัวนะคะของเนซึอะ แล้วก็อันนี้เป็นสครับเหมือนกันของ Happy Sunday <laughs> เวลาพูดชื่อแบรนด์นี้แล้วต้องเสียงสูงโดยอัตโนมัติอ่าแล้วก็ใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนชั้นนี้จะเป็นแชมพู แชมพูคุณแม่ใช้เอ่อมิสอองแซงนะคะ แล้วก็ครีมนวดก็มิสอองแซงเหมือนกัน ส่วนอันนี้มาสก์ผมของ บี โอ จี โอ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยทุกคน มันเป็นเหมือนหมวกคลุมอ่ะ เออใช้ได้หนึ่งครั้งถ้วนนะคะ ต่อหนึ่งซอง ก็ยังไม่ใช้เลย <laughs> คือนานมากแล้ว เอาไว้อย่างนี้แหละ ดองอยู่ แล้วก็อันนี้อะไรครีมหมักผมเหมือนกันนะคะ ของอาวิยอง แล้วก็อันนี้ เอ่อ โอลาเพล็กซ์นะคะ เป็น conditioner อืม ประมาณนี้จ้า โอเค ของที่ใช้อยู่ก็มีแค่นี้แหละทุกคน ก็คือเราจะค่อยๆหยิบมาจากห้องน้ำใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้พยายามใช้อะไรให้มันหมดเป็นอย่างๆ เพราะว่าเป็นคนที่ใส่เสีย พอแบบเรามีวางเยอะๆ เราก็จะใช้แบบไม่หมดสักอันหนึ่งอะไรเงี้ย เออสำหรับวันนี้เนี่ยคงไม่ต้องถึงขั้นอาบน้ำให้ดูเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมาล้างหน้านะคะ แล้วก็มาทาครีมอะไรประมาณนี้นะ ว่าถ้าอาบน้ำให้ดูเนี่ยช่องจะโดนปิดนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอหนีบผมขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่า เออ มันจะได้ไม่เปียกน้ำอะไรอย่างนี้ จึ๊บ โอเค แล้วก็ก่อนที่จะล้างหน้านะคะ ควรที่จะต้องถอดคอนแทคเลนส์ก่อน โอเค ตอนนี้ตาใสแล้วนะคะ ถอดคอนแทคเลนส์แล้วเรียบร้อยอะต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการ clean หน้านะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าขั้นตอนการทำความสะอาดหน้าเป็นอะไรที่เราแบบว่าให้เวลาเขาเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีความแบบพิถีพิถันเยอะที่สุดอะไรเงี้ย เพื่อให้มั่นใจว่าหน้าของเรามันจะสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็ผิวหน้าที่สะอาดมันก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นของผิวที่ดีอะไรเงี้ย เราเชื่อแบบนั้นนะ อ่ะวันนี้นะคะก็จะใช้เป็นน้องคนนี้เลย นี่นะคะ Nivea Rosy White Hokkaido Rose Micellar Water นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็น cleansing น้ำกุหลาบที่แบบอ่อนโยนอะอย่างทุกวันเนี้ยเราก็แบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงพักเราก็จะอยู่บ้านไม่ก็อย่างวันนี้แค่ออกไปกินข้าวใกล้ๆไปซื้อของที่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆอะไรเงี้ยแล้วก็จัดไปเบาๆประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วก็มีแบบทาแป้งคอนซีลเลอร์อายแชโดว์นิดนึง ปัดขนตานิดหน่อย อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ทาลงทาลิปนะ ซึ่ง cleansing ของ Nivea ตัวเนี้ยเขาสามารถเช็ดได้แบบสะอาดหมดจดนะคะ ทั้งพวกคราบแบบเมคอัพ ฝุ่นควันมลภาวะต่างๆที่เราออกไปเจออะแล้วก็ตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นน้ำกุหลาบเนาะ เวลาที่เราเช็ดไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้บำรุงผิวไปด้วยนะคะ ผิวก็จะแบบมีความเนียนละเอียดแบบสาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ในตัวเนี้ยเขาจะมี antioxidant ถึง สามสิบหก เท่านะคะ ทุกคนจาก Hokkaido Rose Serum ค่ะ โอเค เราก็จะเทคุณน้องเขาใส่สำลีนะคะ ประมาณนี้ เวลาเช็ดนะทุกคนเราจะเริ่มจากแบบเป็น area ไปอะ อย่างอันเนี้ยหน้าผากคิ้วเนี่ยอีฟก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อน สูงสุดแล้วก็ไล่ไล่ไล่มานะคะ มันก็จะสะอาดดีแล้วก็เช็ดจากกลางหน้า อย่างเงี้ย ออกไปด้านข้าง นี่เลยทุกคนดู เห็นไหม ก็แบบ คือมันออกดีอะ มันเช็ดสะอาดจริงๆนะคะ อันนี้อายแชโดว์ นี่มาสคาร่า วันนี้เราปัดมาสคาร่าสีแดง <laughs> นี่นี่นี่ คือแบบออกดีมาก อุ้ยอันนี้โดนอะไร โดนอะไรไม่รู้อะ คือตอนนี้ผิวอะ คืออยู่ๆมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเป็นจ้ำๆแดงๆอะค่ะ ผิวมันเปลี่ยนไปหมดเลยทุกคนตั้งแต่ท้องอะดูดิ วันนี้ก็เป็น นี่นะคะ เช็ดจาก ตรงกลางหน้าออกด้านข้าง แล้วก็อันนี้ลิป เราก็จะกดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าลิปเราวันนี้แบบทาเป็นลิป matte นะคะ ติดทนมาก ต่อแล้ว นี่เลย สะอาดจริงๆ โอเคค่ะ ตอนนี้หน้าฝั่งนี้ของเราแบบเช็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนด้วย Nivea ตัวนี้ คือจะบอกเลยว่าการที่เราแบบเช็ดหน้าสะอาดแบบการทำความสะอาดผิวดีๆอ่ะทุกคนมันช่วยทำให้แบบมันสิวอุดตัน แล้วก็สิวที่แบบจะเกิดใหม่อะไรเงี้ย คือมันลดสิวมันลดน้อยลงจริงๆ ทุกอย่างเริ่มได้ด้วยที่การเช็ดหน้าให้สะอาดนะคะ และ Nivea ตัวนี้คือใช้แล้วไม่แสบหน้า แล้วรู้สึกได้เลยว่ามันอ่อนโยนจริงๆ ใช้มาเรื่อยๆคือสิวอุดตันอะไรเงี้ยน้อยลงนะคะ แล้วก็ในตัวนี้มันจะไม่มี บี เอช เอ นะคะ ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มี mineral oil นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีผิวบอบบางระคายเคืองง่ายอะไรเงี้ยเราว่าใช้ได้ อันนี้เราใช้มาเป็นขวดที่สองแล้วนะคะ ใช้มาประมาณเดือนนึงแล้วล่ะ คือด้วยความที่อันนี้มันเป็นขวดเล็กนะทุกคน มันจะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ราคาก็คือดีงามมาก เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นขวดที่สองของเราแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าทุกวันนี้เราแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะมากนะคะ ก็ขวดหนึ่งประมาณเดือนนึงอะ โอเค เดี๋ยวเราเช็ดอีกข้างหนึ่ง คือ ดูดีอะทุกคน รองพุงรองพื้นต่างๆออกดีงาม ส่วนที่ตาอะไรเงี้ยเราก็แปะไว้แป๊บหนึ่ง จ้าเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือจะเห็นได้เลยว่าหน้าแบบสะอาดมากนะคะ แล้วก็ไม่มีเมคอัพตกค้างเลยนะทุกคน คือตัวนี้แบบเช็ดสะอาดจริงๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิวแห้งตึงด้วยนะคะ ผิวจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มชื้น เนาะ ใครที่ชอบความแบบอ้าน้ำกุหลงกุหลาบอะไรต่างๆนะคะ ก็ลองไปหามาใช้ดูได้ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการล้างหน้าค่ะทุกคน คือเราจะแบบว่าทำการ double cleansing ตลอด เพราะว่าอย่างที่อ่าเราเช็ดตัว cleansing ไปแล้วใช่ไหม อีกก็จะ อ่าล้างตามด้วยโฟมอีกทีนึงนะคะ เพื่อความสะอาดหมดจดเกลี้ยงเกลาแบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้เราใช้เป็นโฟมอันนี้อยู่อะ คือขวดมันแบบมันไม่มีมันไม่มีอะไรเขียนเลยทุกคน ยกเว้นมีชื่อยี่ห้ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันปั๊มนูนๆขึ้นมานะคะ เป็นของเซกิเซนะ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนคอลเลกชันใหม่อะมันก็เลยแบบเหมือนปรับปรุงขวดใหม่ก็คือไม่มีอะไรเลย มินิมอลมากเวอร์ อ่ะตัวนี้นะคะก็ช่วยให้ผิวแบบว่าสะอาดแล้วก็กระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าไม่แห้งตึง แล้วก็จะเอาหน้าแบบแตะน้ำนิดนึงเนาะแล้วก็ ใช้โฟมอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องล้างหน้านะ เราก็จะวนๆคือปกติตัวโฟเรโอเนี้ยเวลาที่ล้างอ่ะก็คือเขาจะจับเวลาเครื่องอ่าหนึ่งนาทีใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ผิวเราแบบมัน sensitive กว่าเดิมอ่ะทุกคน อีว่าใช้แค่แบบสามสิบวิอ่ะ <laughs> ก็คือจะถูๆไปแบบเร็วๆนะคะแต่ว่าจะเน้นที่จมูก เนาะเพราะว่าจมูกเราแบบสิวเสี้ยนมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่ล้างไม่ใช้ตรงซอกเลยนะเพราะว่าแสบ โอ้ ที่เห็นว่าข้างจมูกมันแดงๆนั่นแหละพอใช้เครื่องนี้แล้วมันก็ยิ่งแสบเลยเราก็เลยใช้แค่นี้พอก็คือเครื่องหยุดสองครั้งก็คือสามสิบวิเราก็จะพอแหละ อ่ะโอเคครบแล้วก็ปิดเครื่องนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปล้างหน้าโอเคล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะสะอาดสดใสมากๆจริงๆทุกคน <laughs> ชอบผิวหน้าตอนที่เพิ่งล้างหน้าเสร็จมาก็เดี๋ยวซับหน้าให้แห้งนะคะ เราจะซับแบบว่าไม่ได้ให้แห้งตึงเอียดขนาดนั้นก็แบบซับๆอะทุกคน กดๆเบาๆนะคะห้ามถูใครที่ถูหน้านะคะห้ามถูเด็ดขาด ซับๆแบบนี้แล้วก็ต่อมาเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Albion นะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะอันเนี้ยมันเป็น Moist Advanced Milk มันเป็นน้ำนมอะทุกคนมันเป็น อย่างเงี้ยมันดูข้นๆมากเลยแต่ว่าเขาให้ใช้เป็นตัวแรก เป็นเหมือน first care อะแปลกดีเหมือนกัน อ่ะเราก็จะทาตัวนี้ตัวแรกนะคะ คืออันเนี้ยมันก็เป็นยังไงอะเหมือนข้ามทฤษฎีของเราไปว่าให้ลงจากตัว ตัวเบาไปหนักใช่ป่ะแต่นี่มันเหมือนแบบมันเป็นตัวหนัก เออแต่ก็เอามาลงก่อนอันนี้มันก็จะเหมือนกับแบบให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ปรับสมดุลผิวอะไรเงี้ย มันก็ซึมเร็วอยู่นะ ต่อมาค่ะเราจะลงเป็นอันนี้นะคะ บี เอช เอ Clarifying Serum ของ Fyne นะอันนี้เราใช้เพื่อเอ่อตรงจุดที่เรามีสิวเซียนอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะได้ไม่อุดตัน นะคะ Clarifying ก็แบบเป็นการเคลียร์รูขุมขนต่างๆแล้วก็ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นสิวอุดตันหรือสิวจะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทาไป ตัวนี้เขามี บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นคนท้องใช้ได้อันนี้ทุกคนถามมาเยอะมากเลยว่าทำไมท้องแล้วใช้ บี เอช เอ นะคะอันนี้ใช้ได้นะคือเราถามคุณหมอที่ดูแลเรามาแล้วนะคะอันนี้ก็ แล้วแต่ละกันอะ ก็ถ้าจะใช้ก็ลองถามคุณหมอดูต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะลงน้ำตบนะคะอันนี้ของ Albion เหมือนกันเป็น Skin Conditioner Essential นะคะอันนี้เราเพิ่งเริ่มใช้ได้สักประมาณสองอาทิตย์แต่ทุกคน มันเป็นแบบเหมือนน้ำนมเลยอะแต่ว่ากลิ่นมันเป็นแบบแป้งๆ อันนี้ก็คือจะช่วยให้ผิวแบบนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็มีความเอ่อเด้งอะไรเงี้ย ลดการเกิดสิวต่างๆ อ่ะต่อมาถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เราจะใช้เป็น Estee เอ เอ็น อาร์ นะ เป็นเซรั่ม อันนี้ก็ เคยพูดไปในแบบหลายๆที่ นะจ๊ะว่าแบบช่วยฟื้นฟูผิวที่โทรมได้ดีมากๆ คือช่วงเนี้ยอาการแพ้ท้องของเราอ่ะมันเพิ่งจะดีขึ้นไงทุกคน แบบ เริ่มเอ่อขึ้นไส้น้อยลงอะไรอย่างงี้นะคะ แบบเหมือนเพิ่งจะฟื้นร่างขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้นขอใช้อะไรที่มันแบบว่าเออช่วยในการฟื้นฟูผิวให้แบบเร็วๆนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยคือโทรมมากจริงๆ โทรมแบบใต้ตาดำ <laughs> แล้วก็ คือไม่ได้เลยแบบหน้าตามันอิดโรยมากจริงๆ มันเป็นแบบมันเป็นเวลา inner นึกออกปะมันแบบว่าทำอะไรไม่ค่อยไหวเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ ส่วนตัวเอ่อ moisturizer นะคะ เราจะใช้เป็น Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream นะ ก็ถ้าเป็นตอนเย็นตอนคืนเนี้ยเราใช้เป็นสูตรครีม เพราะว่ามันก็เข้มข้นดี อันนี้ก็จะช่วยแบบว่าฟื้นฟูผิวตรงที่มันลอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้จะหายในเร็ววันหรอกทุกคน แต่ก็ใช้ไปแล้วมันก็ดีขึ้นอ่ะ ก็ก็ใช้นะคะ มันก็จะแบบช่วยลดการระคายเคืองนั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้ด้วย คือที่ข้างจมูกเราย่นมากขนาดเนี้ย เพราะว่าตอนกลางคืนเวลาที่เราแบบอาเจียนใช่ป่ะ เราก็จะ ล้างรอบปาก แล้วก็ล้างจมูกก็น้ำมูกน้ำมูกอะไรมันก็ไหล มันก็จะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตลอดจนเหมือนเราแบบเราถูมันแรงอ่ะ เออ เราถูมันแรงจนหนังตรงเนี้ยมันลอกอ่ะทุกคน เออ แล้วก็รอบปากทุกคนสังเกตป่ะเนี่ย เหมือนน้ำมันกัดอ่ะ เออ บอกไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าเราจะแบบโปะน้ำโปะน้ำตลอดอะไรเงี้ย เนี่ยไปหมดเลย <laughs> เหมือนคนมีหนวดเลยอะดูดิ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้เป็นลิปมันนะคะ ลิปบาล์มของ Mentholatum นะ อันนี้เป็นกลิ่น cookie butter ทุกคน หอมมาก แต่ก็แบบไม่ได้หอม ยังไงอะแบบไม่ได้หอมจนเลี่ยนอะหอมจนจะอ้วกอะอันนั้นคือ คือไม่ได้นะคะ มีลิปมันอันเก่าอะใช้ไม่ได้มันเป็นกลิ่นดอกไม้ไง อืม แบบเอ่อเวียนหัวไม่ได้เลย แม่จะเป็นลม อันนี้ได้อยู่กลิ่น cookie butter ทาแล้วก็หิวหิวนิดนึง <laughs> ช่วยในการเจริญอาหาร ล้อเล่น โอเคค่ะ วันนี้ก็มาพาทัวร์ห้องน้ำให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เราใช้อะไรอยู่บ้างแบบจริงๆเลยนะ แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงว่าแบบผิวที่ดีนะคะ เริ่มต้นได้ที่การทำความสะอาด การล้างหน้านะคะ แบบเช็ดหน้าให้สะอาดเกลี้ยงเกลารับรองว่าสิวหรือว่าปัญหาผิวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมาน้อยลงนะ แล้วก็ทาครีมบำรุงเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะ รับรองว่าขยันทำแบบนี้ผิวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน คืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่มีทางลัดเนาะ นอกจากที่เราจะต้องลงมือทำเองนะคะทุกคน โอเคยังไงวันนี้คุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำต่อ เนาะแล้วก็จะค่ำๆก็เดี๋ยวไปนอนดูซีรีส์แล้วก็หลับแล้วนะคะ <laughs> ก็ยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ